เพิ่นยังให้ไผอยู่ก็แล้วแต่เพิ่นข่อยบ่ได้มีสิทธิ์ในดินนั่น
ถ้าว่าเฮ็ดผิดก็สารภาพว่าผิดเนาะ
คันว่าเจ้าผิดเจ้าก็ยอมกับบ่าวแสนนี่เฮานี่ลงตีนลงมือแล้ว
เฮาให้โอกาส
อันนั้นเฮาก็ไปขายบ่อันนี้เฮาก็เอาไปเฮ็ดเจ้าต้องยอมรับ
ไอ้ถามหยังก็ว่าบ่ได้เฮ็ดว่าซั่นบ่ได้เฮ็ดหยังเลยบัด
เจ้าสิตัวไปฮอดมือใด
เพราะว่าบัดแบบเฮาก็มีหลักฐานอยู่เนาะแต่ว่า
ไม่
เพราะว่าเจ้าเอาไปหยังซั่นเนาะ
ก็เป็นของทางอื่นน่ะเขาจับหัวโตแล้ว เขาบ่เอาตัวเมียนดอก อันนี้มันเว้าง่ายๆคือของผู้ใหญ่ซื้อมาให้ตัวเอง แต่ตัวบ่อยากได้เขาต้องอยากฮู้ สาเหตุของตัวเฮ็ดหยังเฮ็ดเพื่อหยัง คันเงินคำเพิ่นก็ให้อยู่ คันเอาไปในใช้ในทางที่ชอบธรรมบ่มีเอ้ยน้ำบ่แสนนี่บ่มีเงินซอยเพิ่นยังจกให้เจ้า แม้แต่เตียงเพิ่นซื้อให้ เพิ่นสิเอาไปซอยผู้อื่นเรายังได้ซื้อจากเจ้าก็คิดเอาหั่นล่ะเจ้าซื้อจากกี่เตียงนี่ แผงโซล่าเขาว่าใช้อยู่พุ่นแล้ว พาเพิ่นไปเด้อ
อ่าสิไปเบิ่ง
พาเพิ่นไปเบิ่งเอาไว้ในไสยังครบบ่จักดอกบ่เอามากะยาคะแนนมาเห็น พายมพายางเอาไปกั้งอยู่ไส พาเพิ่นไปเบิ่ง ทางผู้ใหญ่เพิ่นผู้ เพิ่นอยากเห็นเพิ่นโตเพิ่นซื้อให้เขาว่ามันบ่เสีย อยากเห็นก็เอาไว้ให้เจ้าคือเก่าเราบ่ได้เอาคืนดอกบ่แสนก็ได้ ให้เจ้าใช้คือเก่า
ขอแค่ว่าให้ฮู้เนาะ
ให้ฮู้ว่ามันยัง
เพราะว่าเฮาก็บ่เฮาบ่ได้อยากได้หยังนะขอฮู้ว่าแต่ว่ามันยังน่ะพอนะเดี๋ยวนี้น่ะ
เพียง แต่ว่าอยากรู้ว่ามันยังคือเก่าเนาะ
ย่านเจ้าบ่ได้ใช้เพิ่นจังนำแนวนี้น่ะบ่แม่นว่าเพิ่นอยากได้ได้น่ะ
บ่แม่นสิว่าบ่แม่นว่าสิว่าเป็นนำเอาคืนได้ดอก
เพิ่นบ่แม่นเพิ่นสิว่าบ่แสนนี่สินำเอามาไว้เฮือนเพิ่นบ่เอาเมื่อดอก
<laughs>
ในเฮือนเพิ่นหลายกว่าหันซั่นเพิ่นบ่ให้เจ้าดอก ไปกันสิพาเพิ่นไปเบิ่งล่ะพาไปไกลแต่บ่บ่อนอยู่
ไกลบ่บ่จิ ใจบ่ ไปจะพาไปไป
ไก่กับพาไป
อืมไกลก็ไป
ไปค่อยก็สิไป
<laughs> ไปเบิ่งนำกันแหล้วหม้องใด
ไป เบิ่งกัน
ให้มัน
เออ ไกลก็ไป
แจ้งเนาะว่ามันแม่นความจริงหรือบ่ที่จะ
เออ
ผมท่านได้คำ
เว้ามา
มันยังก็คือมันยังข้อยบ่ได้เว้าว่าใดๆอยากเบิ่งว่ามันยังแท้บ่
ผมท่านได้คำไปเบิ่งความนั่น
ญาติเจ้าบ่เห็นหุ่งเห็นเรื่องเพิ่นน่ะ
จักหน่อยเพิ่น สิไปเวียกทางใหม่
เออเพิ่นก็ บ่ได้อึดแต่บ่อนเพิ่นช่วยเด้อบ่แม่นสิมาเบิ่งช่วยเอาแต่เจ้านะ มันบ่แม่นสิบุคคลสำคัญพอเฮียกระดอกเบิดประเทศเนี่ยมันยังมีหลายคนอยู่ที่เพิ่นช่วยนะ แล้วก็ผู้ดีกว่าเจ้าก็มี
อันนี้ อันนี้มันก็สิพาให้ผู้ดีไปเบิดแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> ผู้ดีผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งได้รับโอกาสก็สิผู้ดีไปนำกันเลยแล้วบัดนี้ไปก็ได้
จากผู้ที่ดี
มีแต่พาเพิ่นไปเบิ่งบ่อนเจ้าพักเจ้าเช่าหั่นแหละ
เออ
อืม
หยังหยังกะ
ไก่ไก่ก็ไปไก่ก็พาไป
นะ
เออ
เพิ่นให้โอกาส
ไกก็ไปนอนคืนเราก็จะไปรถเราไปพวกฮอดเชโปนเมืองพีนเราก็ยังไป
อ่า
ไปเฮาใต้ครับเนื้อบ่
เราบ่ย้านดอกบ่แซนน่ะ ไกลเราก็ไปกันมานั่นก็ พอชิหนึ่งเข้าไปอันนั้นไปส่งเรากับมันไกลนอนคืนก็ไป
เนาะ
ไป
มีได้ให้ว่าสิ่งพาไปเบิ่ง
ที่บ่าวซิงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
ลง
ว่าไกลซำใดเนาะพี่น้องทางพ่อสร้างเพิ่นจะเป็นคนนำพาไป
ไปทำไร ทีมงานก็สิได้ไปนำ
มีแต่ว่าสิ่งนะพาไป
ไปคือว่า
หม่องเอา
ไปเบิ่งคือว่าสิไปเอามา ไปบ่
ไป ไปเบิ่ง
ลงไหม
ไปบ่ว่าซิง
ถ้าว่าบ่อยากไปก็เจ้าก็บอก
บอกความจริงมา
<laughs> ความจริงตัวนั้นแหละ
ถ้าว่ามันบ่แม่นความจริงเจ้าก็พาไป
ถ้าว่าเจ้าบอกความจริง ในสิ่งที่เจ้าเฮ็ดก็เจ้าก็บอกก็บ่ไป
แม่น แม่น
อ่า
เพิ่นว่าข่อยขายแล้วสิแต่เพิ่นก็บ่ไปบัดนี้
นั่นแหล้ว ถ้าว่าความจริงที่ว่าเจ้าเฮ็ดน่ะมันแม่นอีหลี
เจ้าขายบ่
ความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตาย
ไป
ยังอยู่บ่
ยังอยู่
บ่คายครับ
ยังคักแน่
บ่ยังก็พาไปเนาะพาไปเบิ่ง
ไปพาข้อยไปเบิ่ง
คันยังบ่ขายก็พาไปเบิ่งนั่นแหละเนาะ
แม่น
บ่มีหยังดอก
สิไกลส่ำใดก็ไปนะมื้อนี้
ลอยน้ำก็สิลอยบ่ส
ลอย
ย่างซ้อนท้ายกันไปนี่แหละ
ลีเนาะ
แม่น เออบ่ค่ำมื้อก็
ไปเบิ่ง
สิขี่หลังบ่ค่ำแล้วมื้อนี้
อ่า
มีแต่พาซุมข่อยไปเบิ่งหม้องที่พักที่เช่าเจ้าหม้องมัน เอาไฟโซล่าไว้ ไป
ไปลุก
แต่
นำทาง
มันจังบ่หลายมื้อมันสิค่ำ
แม่น
ค่ำเลยเนาะ
แม่นมันสิค่ำ
ค่ำแล้วจักหน่อยนี่ เดี๋ยวเราไปพาไปแล้วก็ว่าเจ้าอยากไปเวียกไปงานทางอื่นก็ไปเนาะ
มันฝนตกฟ้าลง
ข้าวข้อยก็ยังบ่ได้กินข้าวช้ำนี้น่ะ
แม่น
ขอจนฮ้อนท้องบ่บ้าพุ่นเลย
<laughs> ข้าวเช้ายังบ่ได้กินได้เดี๋ยวนี้น่ะได้
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่
เออ
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ทันได้กิน
ไป
ยังบ่ได้กินข้าวเช้าพุ่นใดเด้
ข้าวอยู่เด้
ค่อยกินกาแฟแหละหิวขึ้นมาจนจะไปกินข้าววัดค่อย
อ่า
โย
โอ้ยพี่น้อง
กูเทศแล้วเขายอมเขาโยมันอยากแห้งว่ะ
ยอมว่า
ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวบ่ได้นี่น่ะ
เขาว่ามาได้มาได้ว่ะโยบุญนอเขาพระเข้าหลายอยู่มันสิอิ่มมาอิ่มในวัดนี่เนาะว่ะ
เออ
น้อยบ่แสนสิท่ากะท่าแล้วมันจักว่าเมื่อกะยานแล้วว่ะกินซะก่อนแล้ว
ยังบ่ได้กิน ยัง ยังบ่ได้กินข้าวช้ำ
ไป
ว่า
นี่
ไปบ่สิง
พาไปเบิ่ง
แต่ก็กินเบอร์ตัวเดียว
พาไปเบิ่งแหละบัดนี้แหละสมมุติว่าเห็นว่าผู้ใดจ้างเจ้าหรือว่าเจ้าว่าให้เพิ่นผู้อันนั้นก็สิคุยกับเพิ่นเลยจำเห็นก็มัน
อ่า
แม่น
จังสิเข้าใจกันเลย
แม่น
ว่าเป็นไผเป็นเฒ่าแก่ไผเป็นคนจ้าง
แม่น แม่นแม่น
เออ
ที่ได้ผักเงินเดือนหน่อยว่า
ก็
แม่น
เงินเดือนหน่อยก็ให้เพิ่นขอขึ้นให้
แม่น
แม่นผู้ใดอ่ะนะ
ผู้ที่ว่าใช้ให้เบิ่งงัวเบิ่งควายเนาะ
ผู้ที่ใช้เบิ่งอ้อยฮะ
รถกระบะอีโก้คันสีขาวดอก
อีโก้
ก็
ชื่อเราได้ไหน
แต่ว่าผู้ชายคนจะย่อยดอก
อ๋อ
แปลงอ้อยอยู่ไส
รถกระบะวีโก้คันสีขาว
เจ้าจักบ่บ่าวอีกคน
ผู้ชายคนจะจอย
อยู่ไสคนจ่อยๆแล้วแปลงอ้อยเท่าใดเจ้าเผา
พาไปเบิ่ง
สี
บางเทื่อคอยฮู้
อืม
ยังเทื่ออาจจะเป็นได้น้องเราก็มีได้เจ้าบ่บอกครับ
อืม
แปลงตัวใดน่ะที่ไปดูน่ะ
ต้องพาไปเบิ่งไป
แปลงได้น่ะบ่าวสิ่ง
พา
พักทางมันบ่
พาไปหม้องที่ว่าเจ้าไปพักไปเซาอันหม้องที่ว่าเจ้าอยู่ไปเผาอันสวนอ้อยเพิ่นนั่นแหละหม้องคันว่าเจ้านอนอยู่หั้นเจ้าก็คันว่าเจ้าเผาเจ้าก็ต้องนอนอยู่หั้นแม่นบ่ล่ะเออเครื่องของเจ้าก็ต้องปะไว้หั้นเจ้าสิเอาไปไสคันว่าบ่เอาปะไว้หั้น
กันว่าพายุมายางพาตกพลลงเจ้าเอามาใช้เจ้าก็ต้องกั้งหัน
เออ เออมันก็ต้องมีการอยู่แหละเนาะเออคันว่าอยู่ดีๆ
คันว่าแผงโซล่าก็ต้องยั่งบนห้อยนะกันเจ้า
อ่า
แม่น
ไต้เจ้าใส่นะ
คันว่าเจ้าบ่ได้เอาไปหยังดีๆก็ อันนี้เจ้าเฮ็ดโตเจ้าเองได้บ่สิ่งใดข้อยก็บ่ได้อยากไปมาตามมานำมาถามจู้จี้จุกจิกเจ้าขนาดนี้ดอก
ให้โอกาสมาหึงแล้ว
เราก็เบิ่ง ในนี่แหละนี่เนาะตามสภาพมันที่มันเป็นเราก็อยากรู้แม่นบ่ล่ะ บ่ได้ว่าเอาอยากเอาเรื่องเอาหยังดอกมีแต่ว่าเราถ้าว่าความจริงก็เว้าไปตามความจริงเนาะแนวใดก็ได้
อืม ถ้าว่าขายก็ว่าตามไปว่าขายถ้าว่าบ่ขายก็มีแต่พาไปเบิ่ง
อืม เรา เออ
ตัวนี้นะ
กันยอมรับว่าขายแล้วก็ถือว่าตอบว่าขายก็บ่ได้ไป
แม่นก็บ่ได้ไปแต่นั้นแหละ
สิไปเฮ็ดหยัง คันว่าเจ้าขาย
ไปมันก็บ่เห็น
ไปกะ
แม่น
บ่เห็นเนาะ
สิไปเบิ่งหยังเนาะ
เออ
แม่น
บ่ไปเว้ย
คันว่ามันยังแล้วเขาอยากเห็นเนี่ยนะคันว่าเจ้าขายก็บอกว่าขาย แล้วก็บ่ไป
เออ
สิไปเฮ็ดได้คันว่าขายแล้วก็เบิดแล้วขายให้เขาแล้ว
หรือว่าคันว่าสิตอบว่าขายก็ย้านแบบเอาตำรวจมาจับที่บ่จัก
บ่จับบ่ผูกแผงโซล่านะคะแนนยอมรับสารภาพ
ย้านว่าเราคิดในนั้นน่ะนะ
บ่จับ
คือเจ้าเฮ็ดก็ต้องว่าเจ้าเฮ็ด
บ่จับ
สิจับหยังสำแผงโซล่าซื่อๆเพื่อนเป็นหลังเพิ่นยังปลูกให้
อืม
เออ
สิมาจับของซำนี้
ก็เพียงตอบมานะเนาะ
จังได๋ว่าสิ
สิพาไปอยู่บ่มื้อนี้น่ะ
สิพาไปอยู่บ่
พาไปอยู่บ่
พาไปบ่
ต้องได้พาไปแล้วคันบ่พาไปก็ยอมสารภาพแม่น
มันบ่แล้วมื้อใหม่เพิ่นก็มาอีกคือเก่าคำเจ้าพาไปคำเจ้าพาไปมื้อนี้มื้ออื่นเพิ่นน่ะบ่มีไผมา
มาคือเก่า
จนว่าเพิ่นมาดุเพิ่นว่ามาวนมาไหว้มาถ่ายมาหยังบัดเจ้าเพราะว่าหนหายมนมัด
อ่า
อืมที่จริง
ว่าไป
ก็จังซี่แล้วมันเป็นเรื่องที่ข้องใจแล้วเพิ่นต้องมาเพราะเวียกตัวนี้มันเวียกของเพิ่น
แล้ว ที่ที่จริงแล้วเราก็บ่ได้อยากมาถามว่าวุ่นวายดอกแต่ว่าเ
แม่น
แม่น
จ้า อยู่แบบอยู่ดีไปแล้วก็แล้วดอกเนาะถ้าบ่มีเรื่องมีราวหยังแม่นบ่ล่ะเฮาก็สิเว้าหยังก็บ่ได้อยากมาถามนั่นนี่ดอกก็บ่ได้อยากวนปานใดดอก
เว้าง่ายๆว่าบ่ได้
ถ้าว่ามันบ่มีเรื่องเนาะ
มาจู้จี้จุกจิกในเรื่องแบบนี้
อา อา
คือทุกอย่างเนาะ
มันก็มีเหตุเนาะที่เราต้องมาก็
เออ คันเว้าแล้วล่ะคันปกติแล้วถือว่าก็บ่มีหยัง
แม่นๆถ้าปกติก็บ่มีหยัง
นะ
เพราะว่าอันนี้เราก็มันมีการเปลี่ยนแปลงมีพฤติกรรมที่แบบว่า
อืม
แนวเราต้องถามซี้หั้นนะเราก็อยากถาม ไปบ่สิ
ไปบ่สิลุก
พาข้อยไปเบิ่งดูหม้องเจ้าอยู่น่ะ มันข้อยบ่เฮ็ดหยังดอกมีแต่ว่าไปคันว่ามันอยู่หั้นก็อยู่หั้นก็แล้วไปแล้วก็เอามาอยู่เรือนแล้วก็เรือนนี่เจ้าก็อยู่ไปเจ้าก็นอนอยู่เรือนนี่แหละบ่แลงน่ะบ่ต้องไปไสอา
แม่น ตามปกติเนาะ
เนาะอยากไปอยากมาหม้องอื่นก็บ่เป็นหยังนะขอแค่ว่านั่นเนาะ
หากนอนแล้วจะห้องได้กลางคืนน่ะ
<laughs>
ห้องแล้วบ่ได้ได้บาดนี้
อันห้องหยังติตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นก็ยัง
คันเจ็บคันปวดก็บอกข้อยก็สิโทรให้บ่แซนพาไปโรงหมอ ห้องมันบ่ได้เช่าเด้อห้องคันบ่ไปโรงหมอคันบ่เจ็บบ่
<laughs> เจ็บตับเราว่าเจ็บตับเราว่า
โอ้
เจ็บขึ้นมาแล้วเรื่องเลยแล้ววะ
ย
เออเจ็บชันเราว่ากินกาแฟหลายแท้ข้อยว่า กินกาแฟหลายฉันมันบีบหัวใจบัดนี้
มันแม่นบ่ มันแม่นกินกาแฟอยู่บ่ตัวห้องนี่ ชนิดใดกาแฟกินน่ะ
เราว่า
มันเป็นยี่ห้อของมันอยู่ได้
เราว่าเรื่องเฮ็ดเรื่องยาเสพติดก็บ่ได้เฮ็ดตามที่เราอันนี้
บ่มีแล้วอะ
แต่นี่ที่เราถามเลาแล้วเนาะ
แม่
นี่เราถามเลาไปแล้วเลาก็ตอบว่าเลาบ่ได้เฮ็ดเลาบ่ได้เสพเนาะคือเรื่องเฮ็ดเรื่องยานะแต่ว่ากินเรื่องกาฟงกาแฟนี่กินว่าซั่นน่ะ
อืม
ดานี่ซุป
ยานี่สูบ อ่า
ไปบ่สิ
พาไปแล้วนะบ่สิ
ไปเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสีย
ไป
มัน
เวลาไปมันสิค่ำ
สิค่ำเนาะ
ถ้าว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจเจ้าก็พาซุมข้อยไป
สิมืดเนาะ
เพราะมันยังสิมี
แม่น
โอ้ยบ่แซ่นเนาะบ่ทันกินข้าวเช้าก็
ทาง
มันยังบ่ได้กินข้าวเช้าได้อยู่นี่ได้
จะได้
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงก็ทันได้กินอยู่
จนบ่ายแล้วบ่แม่นบ่นี่
<laughs> จนบ่ายเลย
บ่ายได้ฮ้อนกระเพาะบูดบูด
ก็จะลงโทษเราพิลึกหลายเฮือนแล้วก็นำมาปลุก
<laughs> ว่ากัน
เห็นใจเราแน่เจ้า
ยังบ่ได้กินข้าวน้ำเนาะ
ข้าวน้ำซ้ำปลาทันได้กินจ้ำเลย
ลงโทษกันโพดดิ
โอ้
<laughs>
ไปบ่สิไป
ยังพร้อมใหญ่อภัยอยู่ถ้าพลักผู้ใหญ่
ไปลุกลุก
เออ
ไปไป
ไป
ลุกมาขึ้น
ไป
ไป
รถนี่
ไปเบิ่ง
ขึ้นรถไปนี่
บ่ย่างก็ได้นี่
ย่างไป
ก็บ่
ย่างไป
ย่างไปบ่ไกลบ่ไปไปย่างไปไป
นั่นก็ย่างไป
ไป
ไป
เทื่อไปจนว่าเพราะว่ารถเข้าบ่ได้ย่างนี่สิบุกบ่อนใดไป
เออย่าง
เนาะ
คือ
ไปแล้ว
ย่างไปนะไปย่างไปนำกันไป
เอาผ้าสิทางไปบ่อนใดบ่อนเราไป
อยู่หม้องใด
ลุกทางไหนเนาะ
อืม
ผ้าซิดไป
ให้เขาก็ยังถาม
ผ้าก็มีอยู่น่ะเนาะซิดไป
ไปไล่ยีดอกไปพาไปไป พวกมันทันได้คำเจ้าหน่อยคำได้แม่นเจ้าได้กินกาแฟได้หมู่ได้ยังบ่ได้กินหยัง
บ่แซนนี่เข้าบ่ทันตกท้องบ่เด้แต่กาแฟ เจ้าว่าสิได้อองบ่แซนขึ้นมาบ่ยักกะย่างไกลนี่
ย่างบ่ฮอดจังเนาะ
โยเป็นลมแล้วบ่ข้าวเช้าก็บ่ได้กิน
จัก ว่าเอ็นจักว่าเชียจักว่าซะดีเนาะบ่ครับบ่ทันได้กิน
สาม
ยังเลย
แล้วนี่มันบ่ได้กินเลยมาเหมือนกันนี่
ท้องบูดบูดอยากเข้าอยู่อดเอาเลยเนี่ย
ข้าวเช้าบ่ทันได้กินอยู่ข้อยก็
เอาละคันล่มกระเป๋าก้นเนาะกันกับไก่น้อย
เป็นคือไก่น้อยนี่บ่
โอ้ย
เป่าเป่าคืนละย่างใหม่
บ่แล้วเลยเนาะ
ไปบ่สิไป
ให้บ่แอนอองบ่
เด้อ
ฮะ
แต่ไฟอองพันแล้วเนาะ
จังไดบ่พาไปบ่
ลองเว้าเอาดู
ลองเว้าดูว่า
บ่บอกเพิ่นตรงๆแล้วบ่ไปก็บ่ไป สิไปก็ไปบ่ไปแล้วก็บ่ไป
ไปหรือบ่ไปไปหรือบ่ไป
ถ้าบ่ไปสิไปบ่ ไปกินข้าวแล้วเนาะ
เออไปกินข้าวอะนะให้ <laughs> สิกินข้าวก่อน
กินข้าวได้จ้ะ
เออไปกินข้าวแล้ว
<laughs> เข้าไปกินข้าวก่อน
หรือว่ามื้อใหม่บ่คือว่ามื้อนี้ยังบ่พร้อมบ่มื้อใหม่ก่อนบ่
บ่เว้ามือใหม่มือหยังนะคัน
ฮะ
มื้อนี้
บ่
ว่าสิไปแล้วไป
ยังบ่พร้อมบ่
ก็ว่า
มื้อนี้
แต่ว่ามื้อ
ไปมื้อนี้แหล้ว
ใหม่นี่
มื้อใหม่ก็สิมีแนวใหม่บ่อีกเด้อ
มื้อใหม่ก็ยังสิได้ไปคือ
เป็นใหม่อีกข่อย
คันมือใหม่หรือว่าตัดสินเจ้าผิดโลดคันมือใหม่บ่มือไป
เก่าได้
<laughs> เออ
ข้อยสิเว้านี่ๆไป
ถ้าว่ามื้อใหม่ปุ๊บนี่
มือใหม่ปุ๊บถือว่าบ่มีแล้วแผงโซล่านี่ ข้อยบอกโลด
<laughs> ฮะ
คันว่าเจ้าจริงใจบริสุทธิ์ใจของเจ้าฮะเจ้าแสดงออกมือนี่ต้องไปให้เห็นมือนี่
อ่า อ่า
คันมือใหม่ถือว่าแล้วจบโมฆะบ่มีหยังแผงโซล่าไปแล้ว
อ่า ก็ว่าก็เอาเนาะก็หม้องใดที่ว่าเจ้าเอาไปไว้ก็
แม่น
ไปลุก
ไปนำเบิ่งหั้นน่ะ
ไปลุกไปมันจังเพื่อความสบายใจ
อืม
ทั้งสอง
ทั้งสองก้ำสองพาย
ฝ่ายแม่น
ให้มันกระจ่างแจ้งเบิ่ง
ไป
มันเป็นอึมครึมอยู่แบบคือฝนสิตกนี่มันแก้ไขยากนี่
ถ้าเฮ็ดบ่ซี้ก็ บ่ได้เนาะ
แม่น
มันบ่ได้เอาได้เดี๋ยวนี้นะ เนาะ
บ่ไปมื้อนี้มื้อใหม่ก็ยังสิได้ไปคือเก่าเนาะ
อ่า
มือใหม่แห่งยากเขามาเรื่อยเจ้าบ่สิว่าช่อชนวนวายเจ้า
ยังยาก
ไปมาบ่ได้รับไปนอนเพิ่นเนาะ
ยากเจ้าอยากพักผ่อนก็สิข้าเพิ่นมาหาหับแขก
เอาน้ำเอาในมาครับแล้วเนาะ
มาเฮือนมาซาน
<laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ส่งแลพี่น้องเอ้ยกันนี่นะ
ถ้าว่าบ่ไปถือว่าผิดเต็มๆแล้วซั่น
โอ
แม่นเต็มๆเลยนี่
้
หรือว่ามี
บ่ไปนี่ถือว่าจำ
รับลมคมใน
เออ
กาปึบแล้วจำกาว่า
เนาะ มีรับลมคมใน
สารภาพแล้วได้น่ะ
เออถือว่าสารภาพว่าทุกอย่างนี่
หรือว่าเจ้าอยากให้ไผไปเอาเจ้าอยากให้ไผไปให้ไปจักคนนะ
อ่า
เจ้าบอกมาโลดเจ้าบ่อยากให้ไปหลายคนบ่เนาะ
อ่า
ไปสองคนบ่คือแนวใด เว้าโลดนะ
ให้ไผไปติแต่ว่าผู้หนึ่งคือสิพาผู้ใดผู้หนึ่งไปก็ได้แต่ว่า
แม่น แม่น
แต่ผู้หนึ่งก็เฮาก็อยู่นี้
เพราะยันว่าบ่อยากให้โหอื่นๆไปเนาะ
เออไปหลายคนเนาะ เออ
ผู้ที่เจ้าเชื่อมั่นว่าซะ
เว้าอยู่ เพื่อที่เจ้าสิอยากให้ไปนำเจ้าให้ไผไปเอา
ผู้ บอน ผู้ ไว้วางใจน่ะเอาไปบ่งชี้มาเบิ่งนี่อยู่เพิ่นเสียงคน
ลองเว้าเบิ่งอยู่
เอาถ้าว่าบ่อยากให้ไปหลายคนเนาะ
แม่ เว้าเบิ่งอยู่ นั่นคือว่าบ่มักแบบไปบึ้นๆโหอื่นหั้นนะ งานบ่มีคือเก่า
เงียบกิ๊บพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่ให้จบคลิปเลยเงียบ
สัญญาณเราเงียบ
มืดฝนบ่จักนี่สัญญาณขาดเนาะ
บ่บ่ได้มืดอยู่แจ้งอยู่เด้อ
แม่นว่าเจ้า
โด
สัญญาณขาดเขินๆแท้
ฝนสิตกบ่เนาะ
สำหรับคลิปนี้ผมมียังลายพี่น้อง
โอ้เนาะ
ยังคือเก่าพี่น้องกันเนาะบ่ได้คำตอบ
พอกันคลิปหน้า
ถึงสิพ่อโต
แต่ว่า
ถึงสิพ่อโตได้คุยนำก็ยังคือเก่า
คือเก่า
ก็ซ้ำเก่ากับซ้ำเฮามาถ่ายเฮือนเราคือเก่า
บ่มีการเคลื่อนไหวเลยเนาะ
อ่า คือเขาว่าแล้วคันเจ้าสิบ่อยู่เจ้าก็ว่าบ่อยู่คันเจ้าสิ อยู่เจ้าก็อยู่แต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองหั้นนะ
แม่น
เปลี่ยนแปลงตัวเองซื่อเพิ่นอยากให้
ถ้าว่าเจ้าสิอยู่ก็
เพิ่นอยากให้เปลี่ยนแปลง
ถ้าว่าเจ้าบ่ยอมเปลี่ยนแปลงแล้วบัดนี้เจ้าสิอยู่ก็ข้อยตัดก็คือเด็ดขาดเลยบัดนี้คือบ่ให้อยู่เลยบัดนี้น่ะ
แม่น
อ่า คือตอนนี้ก็ยังมีโอกาสอยู่
แม่น
ได้แก้ตัวอยู่เนาะ
ให้โอกาสแบบว่านั่นแหละเนาะให้โอกาสปรับเปลี่ยนตัวเองนะว่าแล้วก็
กลับโตกลับใจ
กับตัวกับใจ
ตอนบ่ทันสายนี่ตอนนี้มีโอกาส
คือตอนนี้ก็คือเฮาถามทางบ่สิงนะเราก็ยังว่าเรื่องเฮือนเรื่องชานก็ยังอยากมาอยู่มาเซาอยู่แต่ว่าสิไปเฮ็ดเวียกเผาอ้อยซี้นะแต่บัดนี้เฮาอยากไปเบิ่งหม้องเรา อยู่เราเซาหันหม้องเราพักเซาหม้อง
เราเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
หม้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหันคันว่าเฮาไปเห็นเราพักอยู่พักเซาอยู่หันนอนอยู่หันดีๆ
บ่แซนมาบัดเสือโปโลอยู่ในกลุ่มมื้อนี้
ก็บ่เป็นหยัง
แม่น
พอได้ได้เนาะ
อืม
เฮาก็ดีอกดีใจเนาะที่ว่าเราได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
อืม
มีเวียกงานการทำพี่น้องเอ้ย
เป็นได้งูหัวกันหน่อยได้
คือตอนนี้น่ะเฮาอยากรู้ว่าที่พักที่เซาเราอยู่ไสตอนนี้เราบ่พาไปแล้วก็
อืม อืม
เป็นโซลาร์เซลล์น่ะอยู่นำลาวบ่ แม่นแท้บ่เนาะ มิดชะม้อยพี่น้องเอ้ย
เลขหมายที่ท่านโทรหาไม่สามารถติดต่อได้เลย เพื่อภาพของความเสียกดหนึ่ง
<laughs> โอ้
คือว่าเจ้าอยากไปแบบคือว่า แบบนี้เนาะที่ว่าเคยอยู่มาก็ มีหยังก็ให้บอกโลดนะให้เว้าโลดนะมีหยังก็
บอกมาตรงๆเลย
อ่า อืมเนาะจัก
อันตู้
แนวสิว่าได้ใด
หาทางออกบ่ได้อันตู้
อืม มาพื้นว่าเรือนชานก็
สิไปแล้วบ่
ฮะ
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 หายเพลง
หากาแฟกินอยู่ <laughs> ยังสิหากาแฟกินอีกอยู่
เฮ้ยน้ำเจ้ามาแล้ว
<laughs> ได้กิน ฮะ
เฮ้ยแล้วจังไปก็ได้ดอก
กินได้ไหม
ถ้าว่ากินกาแฟสิพาไปบ่
เออให้เพิ่นพาไปซื้อแล้วก็พาไปบ่ยากคันว่าสิ
ฮะ
เออบ่ยากหรอกอยากกินกาแฟน่ะ
ค่ากาแฟ
บ่ยาก
เออ
อืม
ไปข้างนอกแล้วก็ซื้อสู่กินเลยเจ้าอยากกิน
ไป
เพิ่นสิไปซื้อมาให้แล้วกินนะสิพาไปบ่สิไปซื้อมาให้กินอยู่นี่
จักป๋อง ฮะ
ย่างไปเอง
ฮะ บ่ได้คำย่างไปเองเจ้าก็สิหนีไปเลย เนาะ
<laughs>
บอกคำว่าสิกินนี่แล่นไปซื้อมาให้
เอ
นี่รถจักรก็มีนี่รถจักร
อยากหรอกจังซี่
รถจักรก็มี
ก็มีนี่
ซำอยากกาแฟนั่น
กินแล้วจังไปเนาะ
เออ
สิพาไปบ่สิไปซื้อมาให้
มีเหือมีแฮง
อย่างอื่นก็มันยากเนาะอยากกาแฟ
กิน จะเพอิ่มร้อยเจ้าจะกินหยังอยากกินเหล้าบ่
ทางเลือกหลายครับ
<laughs> เอาแต่กาแฟก็พอแล้ว เราสิพาลงทาง
เว้าไปเว้ามาเว้าว่า
บ่ นี่บ่กันกินเหล้าเดี๋ยวเวทอีกแล้วหน่อย
กินกาแฟ
เห็นกินทุกเตียนแล้วนั่นน่ะ
เออพาไปถึงทางอีกแล้ว
บอกกินเหล้าก็ดีขึ้นแล้วจะบอกทำดี
เออ
ใครแหละจะบอกเราดิถึงผ้าแล้วแล้ว
บางทีเราเมาเหล้าเราเป็นแบบ
เออ
ถามเราแล้วเมื่อเช้าเนี่ยเราว่าบ่กินเหล้าน่ะกินแต่กาแฟกับเอ็มร้อย
อ่า
เออ
กับสูบยาเราว่าเหล้านี่บ่กินเหล้า ก็เลยถามมึงอีกรอบนึง ว่าเราสิกินบ่นะ
ยันว่าเราสิบ่เว้าคือเก่า
แม่น
โอ้ย
บ่อั่นมื้อเช้านี่ผมละมาใหม่น่ะถามหยังเลาก็ตอบเบิดนะ ถามหยังเลาก็ตอบเบิดตอนนี้เลา คิดแรงอีหลีตอนนี้
คิด
ซึมเลย
เขา
ชาติยิ้มเป้ย
เราคิดบ่เจ้าเอารูปให้เราเบิ่งนี่เราคิด
เจ้านี่มีอารมณ์ยิ้มแย้มแจ่มใสได้
นี่เจ้าว่า
ซึมเลย
เฮ้ยมาเนาะ
เออ
เออ
ยิ้มมาเท่า
เออ
หัวเอื้อกมาแต่อยู่ผูกก็แต่เดียวเห็นรถผูก
เออ
มาวันนี้แบบเปลี่ยน
โอ้เพิ่นสิว่าเราสิซื้อกาแฟมาต้อนติเพิ่นจังว่า
ซึม
อย่ากะต้อนคือเก่า
เออ
คะแนนนั้นคะแนนมันเว้าความจริงฮะ
เออคันว่า เออ
ให้ฮอด3ป่องพอจนเมากาแฟพอบ่ บ่แซนบ่ให้ก็สิซื้อให้
แต่เก่าเรามาเราก็ซื้อมาให้อยู่แต่ว่าในช่วงนี้เราบ่ได้เราก็ต้อง หยุดก่อนนั่นน่ะ
เออ เบิ่งสถานการณ์ก่อน
ยามให้เราก็จั่งให้เนาะบ่แม่นว่าสิ <laughs> เออ เรื่องเจ้าอยากกินน่ะบ่ยากดอกคันแนว่าเจ้าเฮ็ดตัวดีเจ้าก็ได้กินเรื่อยๆดอกเรื่องกาฟงกาแฟน่ะ แต่เฮ็ดแบบนี้มันก็สิบ่ได้กินเด้แบบซี้
โอ้
เนาะมันบ่มีเรากำลังใจซื้อมาให้พู้นแหล้วคันแบบนี้
ผู้ชื่อจักสิชื่อได้ได
เนาะ <laughs> เห็นว่า
นำหาโตก็บ่พอยังสิซื้อกาแฟมาฝาก
เออ บัดพ้อแล้วบัดเว้าก็สิแน่นี่เว้าก็ยัง
บ่ได้แม่นแต่ว่าชอบ
ซึ้งอยู่แบบบ่แบบ บ่มีความรู้สึกบ่มีการตอบรับอิหยังเลยหั้นน่ะ
จะได้กระจ่างแจ้งเบิดทั้ง
บัดนี้มันก็ผู้เรา
FC หลายๆ
อยากให้เลาไปมันก็
เดี๋ยวนี้
เราก็อยากให้รู้ให้เห็นว่ามัน
ในเมื่อเฮา
จะแจ้งนำกันหั้นน่ะพี่น้องเนาะ
ตอบรับ
นี่จักหน่อยสิว่าเออเรากล่าวหาเลาจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
อืม
ถ้าว่าแนวมันบ่แม่นก็ว่าบ่แม่นแนวมันแม่นเราก็ว่าแม่นซั้นน่ะเราก็เว้าไปตามเหตุตามความจริงเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เอาความจริงมาเว้ากันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ให้ปิดบังกัน
ในเหตุผลและหลักฐาน
เออ
ว่าคำมันยังก็คือเห็น
อืม
บ่ได้แม่นเหตุผลที่ว่านั่นนี่
เราก็บ่ได้อยากบ่ว่าสิว่าเออใส่ร้ายเลาจั่งซั้นจั่งซี้คือทุกอย่างมันก็เห็นกับตาเลยสิพี่น้องคันคือเลางัดกุญแจก็งัดอีหลีหั้นน่ะ
ป้ามาหัน
กุญแจเลาก็งัดอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ บ่แม่นว่าเลาบ่งัดเนาะนี่ เลาก็งัดอีหลีคือกุญแจนี่เลาก็งัด นี่เลาก็งัดอีหลี
ตอนนี้มันบ่มีคำตอบหยังเลยเด้มันเป็นอันยาก
ที่แรกเราก็ซื้อเรา
แม่นแล้วมือแห้งเลย
หิวข้าวให้ลอยไปรู้กัน
ไปเอามาปั้นก่อนไป เอามาปั้นก่อนไปให้บ่ได้เด้
บ่
เออเอามาโลดเอามาปั้นกินโลด ข้อยก็สิขาอ่อนคือกันเด้นี่
เอาสิไปสร้าง <coughs> ไปสร้างน้ำโพนั่น
เพื่อสิไปเราไปนี่โอ้บ่ได้ธรรมดาเด้นี่
โอ้เพื่อเห็นนาฬิกาแล้วสิหมุนเนาะ
อ่า
อยู่ๆยิงๆอยู่ได้แต่เก่า
ลงปั้นข้าวมา ไปกันแล้วว่าที
ปั้นท้องก่อนข้าวเช้ายังบ่ได้กินเลยเนาะอันนั้นเด้แหนมเอาแหนมเด้อแหนม นั่นเด้
นี่มันตัวซื้อนั่นนะ
เออน้ำเฮายังอยู่บ่ล่ะ บ่ได้จักบ่บ่ได้ซื้อบ่ได้กินอีกอะ บ่จิตมีน้ำบ่เอาน้ำมาแหน่
เที่ยวแล้ว
ที่มีน้ำบ่
คือบ่ได้เห็นน้ำ
มีบ่
เออ
มากินแล้วว่า มีอยู่บ่แม่นขี้เงือนกินบ่เบิดเรา ก็สิกินบ่เบิดแล้วมันตุกใหญ่
<laughs> ยังบ่ได้กินข้าวเช้าเว้าอีหลีเด้พี่น้องพากันแวะกินกาแฟกับขนมก้อนหนึ่งมื้อเช้านี่กินซื้ออยู่เซเว่นน่ะแล้วก็ไว้มากินนะพากันซื้อก็เลยว่าสิก็เลยซื้อแหนมมาว่าสิปั้นท้องก่อนว่ากันว่าเพราะว่ามาแต่เก่าก็บ่ได้เห็นเท่าใดน่ะซื้อแหนมมานี่น่ะ
คือว่าเราสิบ่อยู่กินแล้วมัน
เออ ก็บ่ได้ว่าคือว่าปั้นแล้วก็ยังสิไปหากินใหม่ต่ออยู่หั้นนะเพราะว่ายังมีเวียกไปอีกอยู่ได้ก็สิว่านี่
แม่นแล้ว ไปปะ กินข้าวกัน
ไปอยากกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องตอนนี้ก็ยังเจรจาบ่ได้อยู่เนาะติดตามเบิ่งนำกันใหม่อีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ